Hello guys สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับไม่ชับเลยเองตัวที่มาจะรีวิวในวันนี้ก็คือตัว Support Medium นะครับผมก็คือตัวพีนาก้านั่นเองตอนนี้เรามาถึงตัว 5 ตัวสุดท้ายของเกมแล้วนะครับ ใช่5ตัว5ตัวสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ผมก็มารีวิวตัวนี้นั่นเองนะครับผมตัว พินาก้านั่นเองนะครับผมก็ดีไซน์ก็ดูดีใช้ได้นะว่ามีโล่แขนซ้ายขวาแล้วก็มีวงแหวนอยู่ด้านหลังด้วย นับว่าเป็นตัวที่เท่น่าดู นะ <laughs> ฮะซึ่งไอตัวหลังๆเนี่ยจะเริ่มเป็นตัวที่ผมเริ่มไม่ค่อยแตะและแตะน้อยมากแล้วก็แบบว่าเล่นอาจจะเล่นยากด้วยในความส่วนตัวของผมนะมันเล่นยากมากสำหรับผม แต่ก็โอเคเอาตัวที่มันเล่นบ่อยๆอยู่ก็คือตัวพินาก้าผมเล่นบ่อยประมาณนึงอยู่ถึงแต่ไม่ได้บ่อยมากนะครับเท่ากับตัวอื่นแต่ตัวนี้เล่นประมาณนึง โอเคมา เริ่มเลยดีกว่าไม่เสียเวลาละไปเลยดีกว่าไป โอเคครับผมสำหรับตัวพีนาก้านะครับก็มันจะมี skill ประมาณนี้ก็คือ skill หนึ่งก็คือเป็นตัว Rapid Repair ครับผมถ้ายิงออกไปจะเป็นการ heal
Target out of range.
ซึ่ง มันใช้ไม่ได้กับนี้ครับเพราะว่ามันเป็นศัตรูนะส่วน skill ที่ขวา ก็จะเป็นการ ปล่อยพลาสมาจำนวน18 ลูกครับยิงใส่ศัตรูนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ โอเคประมาณนี้นั่นเองครับผม skill หนึ่งก็คือ ปล่อยโดรนออกไปนะครับโอ้ย skill หนึ่งใช่ไหม มันคืออะไรวะขอดูก่อน repair drone จะเรียกโดรนเพื่อซ่อมแซม unit ฝ่ายเราที่อยู่ในระยะอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมส่วน skill สองก็คือเป็นการปล่อยโล่นะ ซึ่งโล่นี้สามารถหล่นทับใส่ศัตรูได้นะ ไหม เนี่ยวาง
Target out of range.
เนี่ยถ้าใส่โล่แล้วแรงมากนะถ้าโล่เอาโล่ทับใส่ศัตรูมันแรงมาก โอเคแรงใช้ได้นะนับว่าแรงใช้ได้ส่วน skill สามก็เป็นการแบบว่า ปล่อยโดรนขนาดใหญ่คือไอ้วงแหวนด้านหลังของเรานะครับปล่อยใส่ใครก็ได้ครับใส่ตัวเองก็ได้หรือใส่ศัตรูก็ได้ซึ่งตัวพินาก้าก็จะมีประมาณนี้ครับ skill โดยรวม ที่ผมเล่นมาก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ไปเสียเวลาละไปเล่นเลยดีกว่าไป แต่เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปนะครับก็เหมือนผมจะลืมเรื่องอะไรสักอย่างนึงเดี๋ยวพูดอะไรสักอย่าง แต่ก็ตัว มันก็จะเหลือแค่5ตัวสุดท้ายแล้วก็จะหมดโปรเจกต์นี้แล้วนะครับก็5ตัวสุดท้ายแล้วตัวพินาก้าก็เป็นตัวที่ผมเล่นค่อนข้างที่จะไม่ได้โหดมากนะแต่เล่นได้ดีประมาณนึง เพราะว่าตัว support อ่ะเขาผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นกันเท่าไหร่ไม่เล่นกันน้อยมากมันมีแค่บางหมวดเองที่เล่นกันนะฮะ นั่นแหละผมก็เลยรู้สึกว่าเสียดายหน่อยๆนะว่าทำไมตัว support มันถึงไม่ค่อยมีคนเล่นกันผมรู้สึกเสียดายมาก โอเค ไม่เสียเวลาแล้วไปกันเลยดีกว่าไป
Training.
Welkin, ready to pick up some stragglers.
นี่ไงครับมาปล่อยโดนใส่เลย ส่วนทับ นะ
Enemy down.
อยู่แม่งเลยหมันไส้
Oh, is that all you got? Stay out of it next time.
เฮียท่าโล่มันแรงจริงนะเว้ยคุณโคตรเก่งอ่ะ
Target required.
เว้ยติด
Welkin, ready to pick up some stragglers.
Console B activates in 20 seconds. Fluid armor offline.
โอ้ อ้าวเฮียเอ้ยสวยแล้วกู อายา
Assist.
โอ้อายาสวยแล้วกูหลบก่อนหลบก่อนหลบโอ้โหโอ้โหชิบหายแล้วเออ
Activating signal console. Signal console out of range.
กดเลขหนึ่ง
Target required.
ฮิวไปฮิวไปฮิวไป เราทำอะไรไม่ได้หรอกฮิวไปฮิวไป
Weapon not ready. Assist.
สวยงามสวยงาม โอเคเอาโล่ให้มันก่อนแล้วก็เราก็ไปช่วยอเล็กซิสหน่อย
Target out of range.
นี่ไงโล่ใส่ โล่ อัดโล่อัด
Console C activate.
เอ
Enemy down.
อ สวย
Assist.
โล่แม่งโคตรแรงอ่ะโล่หล่นทับใส่อ่ะ โอ้เชี่ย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 
Fluid armor reactivated. Subtask. Capture console C before the enemy.
อ้าวแล้วนี่
Advancing payload.
ไม่ลากรถแล้วเหรอเพื่อน โอ้โหค้างเลย
Signal console activated.
แม่งเกมค้างเลยน้อง
Enemy payload is swiftly advancing. Fire from behind. Advancing payload.
รถไปนู่นแล้ว แล้วกูจะไปช่วยเพื่อนยังไงเพื่อนมันอยู่ข้างล่าง
Welkin, ready to pick up some stragglers.
Stabilizing.
โอ้ยไอ้เหี้ย งานเข้างานงอกแล้วกู เดี๋ยวกูหาทางหลบก่อน
Fire from behind. Target required. Fire from behind.
กดโดนไว้ก่อน กดโดนไว้ใกล้ๆก่อน
Fluid armor reactivated.
ไม่ทันแน่เลย
Advancing payload.
แพ้ เหี้ย ไม่ค่อย
Defeat.
ก็ช่วยไม่ได้นะมันได้แค่ไหนแค่นั้นนะ support มันทำได้แค่นี้แหละนอกจาก heal แล้วเติมเลือดก็ทำอะไรมากไม่ค่อยได้แต่โล่มันแรงจริงนะ <laughs> โล่ไม่โคตรแรงอ่ะโล่แบบหล่นเท้าใส่อ่ะคือแม่งทำ damage ดีกว่าทำเอาดีกว่าไปป้องกันอีกอ่ะ แรงจริงๆ
MVP.
โว้ยพินาก้าฝั่งนู้นได้ MVP
Pinaka delivers justice and salvation!
ฝูงซับ 5-3 ตาย 1โอ้ assist เยอะมาก กูอายเลยเฮียกูอายเลย rank Master โหดโหดเยอะแต่คอมพี่จะไม่ไหวแล้วน้อง ผมว่าคอมผมจะระเบิดว่ะ หาทางเก็บตังค์ไปซื้อเครื่องใหม่ดีกว่า เครื่องคอมนี้จะระเบิดเอา
Lumine, ready to strike. Panther, ready to strike. Welkin, ready to strike. Hurricane, pilot proceeding on board.
ไอ้เหี้ยไหวไหมเนี่ยมันมี healer 2ตัว เมื่อกี้ไม่ได้ดูว่ามีลูมิเน่เลย เวรแล้วไงหาละงานเข้าแล้วมึง
Injecting coaxium particles. Pilot sync rate stable. Mind bridge initiated.
Capture and defend the 3 data nodes in the Krob sinkhole. Capturing the nodes recovers abnormal mining data in the sinkhole. Recover data before Windrose destroys the mine. Better go seize that node!
Take it out.
Pinaka! Let's do this!
Fire control system unlocked.
Lumine, locking in to harass enemy defense.
โอ เคมา เริ่มมากูก็กระตุกเลยครับพี่น้อง
Nodes B and C activate in 10 seconds. Fire from front. Capturing data node.
Hurricane! Coming in to draw enemy fire!
Nodes B and C activated. Seize all nodes. Node B captured by enemy.
Better go seize that node!
Target Required.
Take it out.
Assist. Assist. Target required.
โอเคเรียบร้อย
Panther! Diving into ambush!
มีสกายไรเดอร์ตรงนั้นเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สกายไรเดอร์ มีตัวนั้นอยู่นู่น แล้วเข้าไม่ได้ด้วยตอนเนี้ย คนน้อยเกิน เขาอยู่นี่หมดเลยเหรอ พี่ไปอยู่นี่หมดเลยพี่ไปยึดซีหมดเลยเหรอ
Energy low. Target required. Node C captured.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ยึดบีให้ได้
Take it out.
ยึดบีได้ก็โอกาสชนะสูงอยู่ มั่ว
Target required.
ไม่ต้องกลัวครับผมฮิวให้
Hurry! We need to get that data node.
ฮิวให้ผมฮิวให้
Assist.
ไปด้วยไปด้วย
Fire from front. Unavailable. Unavailable.
ไม่ตายหรอกพี่พี่ไม่ตายพี่ไม่ตายแน่นอนอยู่เชื่อมือผม พี่ไม่ตายแน่นอนอยู่กับผมอยู่กับผมนี่
Fluid armor offline.
โอ้ยแต่กูจะตายแทนไอ้เหี้ย เดี๋ยวถอยก่อน
Fire from front.
เฮ้ยเกือบตาย ตอนนี้ฮิวให้ตัวเองก่อนเดี๋ยวจะตายเอา
Assist. Fluid armor reactivated.
ฮิวให้ตัวเองก่อน ช่วยด้วยฮิวให้หน่อย
Hurry! We need to get that data node.
Target required.
Take it out.
Node C captured by enemy. Assist.
ยึด C
Capturing data node.
กูยึด B
Panther! Diving into ambush!
Capturing data node. Capturing data node.
ไอ้เหี้ยเอ้ยรำคาญโว้ย
Better go seize that node!
Capturing data node.
ไปได้ก็ได้วะ
Capturing data node.
อีมันบังให้อะ
Node B captured. Target out of range. Assist.
โอเค เดี๋ยวไปซีก่อน ไปซีก่อนดีไหม น่าจะได้แหละ
Energy low. Target required. Stabilizing. Capturing data node.
โอเค โอเครอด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  เดี๋ยวไปบีต่อ เมื่อกี้เพื่อนทิ้งเพื่อนไว้อยู่ อยู่ให้หน่อยฮิวให้เพื่อน เลือดไม่ลดหรอกมีกูมีผมพวกผมอยู่สองคนน่ะไม่ลดหรอกเลือดไม่ลดหรอก
Target required. Node B captured by enemy.
โอ้ยมึนมึนหมดแล้วกูจะฮิวให้ใครเนี่ย
Target required. Assist. Assist.
ปืนกูไม่อยู่กูนี่หว่าปืนอยู่เกาะแล้ว ปืนอยู่นี่
Target required.
มาแล้วจ้า
Stabilizing. Assist.
นี่ล่ะ
Capturing data node.
ยึดก่อนเลยไปแล้วยึดแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย
Required.
หลบก่อนละ ไปดีกว่า
Fluid armor reactivated. Node C.
เรียบร้อยชนะ โอ้ assist เยอะนะ กิน assist บายเนาะนอนไอ้น้อง
Victory!
ไม่ตายด้วย ก็ถือว่าดี ผมว่าผมเล่นพีนาก้าได้ดีอยู่นะ ถึงแม้ไม่ได้จับมันมาบ่อยมากก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีเทคนิคอะไรกัน แต่ผมก็เล่นตามที่เล่นได้ละ เชี่ยมันเล่น มันเล่นไม่แย่นะ ผมว่าสนุกใช้ได้อยู่ เหลือตัวที่ผมเรียกว่าคิดว่าเล่นลำบากก็คงจะเป็นตัวลูมินี่อ่ะที่เล่นลำบาก
MVP.
Hurricane cleanses all strife!
ดีด้วยจ้า โอเคครับก็การรีวิวก็มีเพียงเท่านี้ผมก็คือตัวเล่นแล้วก็ประมาณนี้เนาะมันไม่ได้เล่นระยะมากมายก็เล่นประมาณนี้ครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปด้วยนะครับ ก็สะพานนี้ ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไร ก็คงจะเป็นตัวนั้นแหละ อย่างที่คนน่าจะรู้กันก็ตัวอยู่ใกล้เคียงกันนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ See you next time จ้าบ๊ายบายนะจ๊ะเจอกันใหม่จ้า